สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ลูกหลานพญานาคนะคะ ที่มักจะซื่อตรงกับความรู้สึกนะคะ รักก็คือรักนะคะ เกลียดก็คือเกลียดนะคะ หลบสีหน้าไม่ได้นะคะ หลบสีหน้าไม่ได้ แล้วเราก็ทนชิงชังไม่ได้จริงๆนะคะ จะต้องจัดการจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้อย่างไรนะคะ ความเป็นคนตรงไปตรงมามันก็ดีเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันไม่ดี ในส่วนที่ว่ามันทำให้เราจริงจังกับอารมณ์นั้นๆ แล้วก็ยึดกับอารมณ์ที่เราคิดว่าเนี่ยมันคือการซื่อตรงนะคะ เมื่อซื่อตรงไปแล้วนะคะ เราก็เหมือนกับว่าผูกพันหรือว่าบางทีแล้วก็ชื่นชมตัวเองด้วยแหละที่ซื่อตรงอะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นอุปสรรคขัดขวางนิดหนึ่งนะคะ เราจะต้อง เอาหลายๆแรงบันดาลใจนะคะ มาเพื่อแก้ไขตนเองนะคะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะ ว่าความโกรธเกลียดชังเนี่ยมันไม่ดีนะคะ ไม่ว่าเราจะรังเกียจคนที่น่ารังเกียจขนาดไหนนะคะ ชิงชังคนที่น่าชิงชังขนาดไหนนะคะ แต่ว่า นะคะ เราจะไปมรรคผลนิพพานหรือเปล่านะคะ เรากำลังจะทำความดีถวายเจ้าปู่เจ้าย่าหรือเปล่านะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันสำคัญกว่าเราไหมนะคะ มันสำคัญกับเรามากกว่าการเกลียดชังไหมนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ มันจะทำให้เราเออมันลดละหน่อยก็ได้นะนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบแต่อย่าเกลียดเลยนะคะ ให้เหลือแค่ความไม่ชอบ ให้เหลือแค่ความขุ่นมัวใจ อย่างเงี้ยได้หรือเปล่า แล้วก็ให้ความขุ่นมัวใจเนี่ยมันเป็นที่ระลึกรู้นะคะ ว่าเอออันนี้อารมณ์ไม่ดีมันยังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ดูมันจนดับไปเนี่ยให้ทำแค่ประมาณอย่างเนี้ยได้หรือเปล่านะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเอานะคะเจ้าปู่เจ้าย่ามาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองนะคะ เราจะต้องเอามรรคผลนิพพานมาเป็นเป้าหมายหลักนะคะ เมื่อเป้าหมายเราเนี่ยมันชัดเจนพอนะคะ เป้าหมายเราชัดเจนพอเนี่ยเราจะยอมนะคะ ยอมยอมอดยอมกลั้นนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นอดทนอดกลั้นก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำถูกต้องทำการละกิเลสอย่างถูกต้อง ต่อไปเนี่ยมันจะมีปัญญาเข้ามาช่วยเหลือเหลือความอดทน มันจะไม่ใช่อดทนอย่างเดียว เพราะอดทนอย่างเดียวจะกลายเป็นระเบิดเวลา แต่ว่าปัญญาที่จะเข้าใจอารมณ์นะคะ ถ้าปฏิบัติถูกต้อง คือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างถูกต้อง พี่มิ้นย้ำด้วยนะคะว่าปฏิบัติอย่างถูกต้อง ตัวสตินะคะ จะเห็นอารมณ์นะคะ สติไม่ได้แค่ยับยั้งอารมณ์แล้วนะ ถ้าสติยับยั้งอารมณ์เป็นสมถะ แต่ถ้าเกิดสตินะคะ เห็นอารมณ์ อารมณ์เกิดขึ้นนะคะ อารมณ์อยู่ไม่นานนะคะ แล้วอารมณ์ก็ดับไป เนี่ย เห็นอย่างนี้ เห็นอย่างนี้นะคะ กับทุกๆอารมณ์เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะทำให้นะคะ เราเอ่อไม่เข้าไปยึดนะคะ เราจะเหมือนกับจะไม่เข้าไปแบบตะลุมบอลน่ะกับตัวอารมณ์เนี่ยมากเกินไป จะยิ่งเหมือนกับโกรธขึ้นมาทีนึงก็ไอตัวเนี้ยไอตัวรู้เนี่ยไม่มีสติยับยั้งเลยก็เข้าไปร่วมแจมกับความโกรธนะคะ โกรธเต็มที่ยิ่งยิ่งโกรธยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งแค้นยิ่งคิดยิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็กลายเป็นแบบมวลลูกใหญ่นะคะ มวลระเบิดลูกใหญ่ แต่ถ้าเกิดโกรธขึ้นมาครั้งหนึ่ง ไม่ชอบขึ้นมาครั้งหนึ่ง ถือสาขึ้นมาครั้งหนึ่ง แต่สติคอยรู้ทัน สติคอยรู้ทัน สติแยกออกมาแล้วนะคะ สติไม่ร่วมด้วย ไอ้ตัวเนี้ยนะคะ เกิดมาเท่าไหนนะคะ แต่ไม่มีเชื้อไฟเข้าไปเติมนะคะ ไม่มีเชื้อไฟเข้าไปคิดยิ่งคิดยิ่งแค้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะค่อยๆมอดไปเอง นะคะอย่างเงี้ยให้ฝึกแบบนี้ถ้าเกิดเราฝึกมาอย่างนี้ถูกทางแล้วนะคะต่อไปเนี่ยความเกลียดชังคนนะนะคะมันจะเหมือนเหลือแค่ว่า ช่างมันเถอะมันเรื่องของเขาอะเออเหมือนกับว่าอืมปล่อยปล่อยเขาไปเหอะอะไรเงี้ยนะคะมันกรรมของเขาอะไรเงี้ยมันจะเหลือแค่แค่ประมาณนี้คือแค่ไม่อยากยุ่งนะคะมันจะไม่ได้โกรธเกลียดชังอะไรขนาดนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันดีกับมันดีกับเรากว่าไหมนะคะดีกว่ามันนั่งเครียดเครียดแค้นเดี๋ยวนั่งหมั่นไส้เห็นแล้วไม่ชอบขี้หน้าเนี่ยตรงเนี้ยมันคือความโกรธแค้นขึ้นมานะเราอยากเป็นลูกหลานพญานาคที่เป็นอย่างนี้เหรอนะคะเราอยากมีนิสัยของพญานาคที่เป็นอย่างนี้เหรอมันเป็นนิสัยที่น่ารักษาเอาไว้ไหมสงวนเอาไว้ไหมมันน่าไหมนะคะถ้าเปิดถ้าเกิดเรายังคงที่จะดึงดันว่าเราลูกหลานพญานาคซื่อตรงต่อความรู้สึกอะไรเงี้ยทำเป็นความภาคภูมิใจขึ้นมา ไปมรรคผลนิพพานไม่ได้นะคะ เราจะต้องเป็นลูกหลานพญานาคที่เออเป็นในฐานะลูกหลานพญานาคคือเป็นในฐานะผู้ที่ตั้งใจมาฝึกตนพัฒนาตนให้ดีกว่าเดิมนะคะเพื่อไปมรรคผลนิพพานเออถ้าอย่างเงี้ยเป็นลูกหลานพญานาคที่เราน่าจะภาคภูมิใจหน่อยเป็นลูกหลานพญานาคที่นะคะเจ้าปู่เจ้าย่าเออน่าอนุโมทนาบุญเอ้ยน่าช่วยมันว่ะอะไรเงี้ยตัวเอ้มันกำลังละกิเลสอยู่อะไรเงี้ยนะคะน่าช่วยมากกว่าไหมนะคะดังนั้นก็จึงขอฝากไว้นะคะสำหรับ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะการอยู่กับความเกลียดชังการอยู่กับคนที่เราเกลียดชังแล้วเราจะต้องฝึกปฏิบัติอย่างไรนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ใครสนใจที่จะร่วมบุญกับเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวานะคะองค์นี้นะคะองค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสอนธรรมะดีๆกับพี่มินและพี่มินก็นำมาถ่ายทอดสอนต่อนะคะ มาถ่ายทอดแบ่งปันต่อนะคะก็สามารถร่วมได้นะคะร่วมบุญได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการบูชานะคะจะเป็นบูชาพยัญนะคะพยัญผืนละสามร้อย สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะบ่วงนาคบาทนะคะกำไลเรียกทรัพย์นะคะเนี่ยก็สามารถอุดหนุนกันได้นะคะอุดหนุนเทวดานะคะอุดหนุนพี่มินพี่มินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็พี่มินก็มีทรัพย์ไว้นะคะทั้งเลี้ยงดูชีพแล้วก็ทั้งสร้างทานนะสร้างทานบารมีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งส่วนหนึ่งของปัจจัยเนี่ยไม่ใช่ของพี่มินคนเดียวแต่ส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งของปัจจัยเนี่ยเป็นของเทวดาเทวดาก็มีทรัพย์ของท่านนะคะตรงเนี้ยนะคะเต็มสมบูรณ์ในการที่จะเป็นเจ้าของทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองด้วยก็มาสนับสนุนกันได้ถือว่าเป็นการร่วมบุญกับกับเทวดานะคะเทวดาจะได้ไม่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 แค่มีขีดจำกัดแค่โอ้ยคอยอนุโมทนาบุญกับมนุษย์นะคะอนุโมทนาบุญกับมนุษย์แต่เทวดาเหมือนกับแทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับบุญมนุษย์นั้นเลยนะคะแต่ถ้าเกิดท่านมีทรัพย์ในเมืองมนุษย์แล้วท่านนำพลังงานของท่านมาให้เรานะคะแลกกับปัจจัยเงินทองของเราในเมืองมนุษย์เป็นค่าครูแบบเนี้ยท่านก็จะได้มีทรัพย์ในในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองนะคะก็จึงขอฝากกันไว้ด้วยบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็เฟซนฤมาศมณีนฤมาศอิสเรนนะคะขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ